โอเค สองสามอีกครั้งนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับ พี่ปิดอาตรงๆหน่อยโอเคครับโอเคพี่ผู้หญิง
เป็นคงเหลือน้อยแล้วนะคุณพี่ ขอบคุณหลายๆที่ให้ตาถึงเห็นเด็กกระโปโลคนหนึ่ง
ไอ้พวกหนุ่มๆมาเก็บอาการหน่อย เจ้าบ่าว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 เฉย พ่อบอกเจ้าบ่าวแต๊กหน่อยว่า ไปตรงไปแต่งอ่ะ เดี๋ยวลูกกระโดดก็ไม่ใช่น้อง เจ้าบ่าวเป็นใจหรือเปล่า เฮ้ย
ติดเด็ก
ไม่เห็นรองเท้า ไม่ให้เห็นรองเท้า
หรือแค่เงา หรือเขามองข้าม บอกได้ทุกอย่าง จะมา ของเธอ ภาวนาให้เขาดูแล เอวไว้ด้วยกัน สาวลาวข้ามมาทำงานที่ร้านอาหาร
โอเคครับ
ที่ด่านตม
โอเคครับ
ช่องเม จนตำรวจตมแน่ สิลืมได้ ไทยลาวเต็มที่เปิด AEC ติดต่อกันนานแต่เป็นอย่างสัญญาณหัวใจ สาวลาวใต้ จังให้ อาย ปาก เฮ็ดจังได้เด้ สิลืมได้ ไทยลาวเต็ม
นี่เลยตรงนี้เลยจ้า
อายบ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงนั้นบ่มีแห้งหายใจ
ตรงนี้เลยจ้า
ลาลอย ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคน ที่เขาฮักกัน อายลาย มือนี้หัวใจ เอาไผ มาปน แต่บ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน สิเป็นความจริง ก็คนที่เคย
ชอชิงนะครับ3222นะครับ
โอเคครับ
ขออนุญาตรบกวนขยับรถนะครับสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับขอบคุณครับ ครับ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งในช่วงแรกกับนักร้องสาวครับ
เมื่อไรจะกลับมา นะ เมื่ออยู่เมืองหลวงใจก็พู อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา และเป็น นักร้องมันนอกคนนี้ จะกลับน้องพี่ จะสักกี่ปีที่ใครขอร้อง อดทนตั้งนาน รอจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน เพราะความที่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นคำปี เธอจะ เธอฟังให้ รักที่มี ให้เธอผู้ เดียวจะสักกี่ปี จะรอ พี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่น เดียวไม่หูมาว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแต่พอแค่คำว่า
แม่ยังบอกแล้วไงเชียร์เขา
ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยละกันนะคะ ช้าๆซื้อๆจากทางทีมงานสักแป๊บหนึ่งเนาะ ยิ่งสูง จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่นและจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัด พาคอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวย รายล้อมทะเลด้วยรักคงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจประสาน ดังสายคู่ทะเล ใจก็รู้เราจะมีกันวันนี้ จะตามแต่สิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แล้วนานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบใจยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักทั้งหมดใจ ใจก็รู้เราจะมีกันวันนี้ จะตามแต่สิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้และนานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบใจยิ่งได้รู้จัก
เฮ้ยจับผ้าไปดีเนี่ยจะติดหรือเปล่าเนี่ย
ติดครับติดครับ ทำกันหน่อยพี่ทำกันหน่อย
ขอบคุณค่ะช่วงนี้พบน้องชายสุดหล่อประจำทีมงานเลยแล้วกันนะคะ
หล่อที่สุดแล้ว
หล่อที่สุดเพราะว่ามีคนเดียว
น่าเกลียด เดี๋ยวมากับบรรยากาศลูกทุ่งต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ
ช่วงนี้ก็นั่งดื่มนั่งทานไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เจ้าไป ที่คนมองมินพัดถิ่นมาไกลขอพึ่งชายคา และอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้ที่ไร้ที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนาแก้วตา เพียงอาศัยข้างสั่งสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา ที่บาปควรคำพรำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาริกาเวลาที่ไรรัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาคิงบังอ่อน พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็ จะจรจำลา ต้อง พบบิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเถิดสา เพราะขาดที่มา ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก